Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม Grean Gamer คนเดิมนั่นเอง แล้วก็อยู่กับใครบ้างเอ่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ YumeNekomaru เองนะคะ
คนในชีวามินาซังครับผมผู้หลุดมาจากความมืดมิดตัวดำปีเลยเนี่ย โซละครับ
สวัสดีจ้า มาอีกจังเองจ้า ยินดีที่รู้จักทุกคนนะ
วันนี้มาอยู่กับเกมน้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าส้มที่ว่ามันอยู่ที่ไหน
วันนี้
นี่ไงมุมขวาบนมุมขวาบน
ใช่มันหายไปไหนไม่รู้
ไก่มัว
กดไปแล้ว
โอเคค่ะ เอ้ยเดี๋ยว
โอเค
ไปกดกด
กด เอ้ยไข่ปันไข่ปันออก ออก เออกด ready ได้ละ
ฮะ เออกดกดไปกดไป เอาใครเลือกอะไรเนี่ย
โอเค
งงเลย
เขา
อันนี้เป็นเลือกหน้าจอ
ให้จับการ์ด
การ์ดเอาไปใช้ในเกม แต่เราบางทีเราก็ไม่ได้ใช้การ์ดตัวเอง แกเลือกอะไรก็เลือกไปเลย
มันเป็นเหมือนประมาณว่าเราใส่การ์ดใน deck ของเราไปค่ะ แล้วมันจะสุ่มในเกม
อ๋อ ใส่ไปมั่วๆ อ่าอ่าไปไปให้หมด เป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 ให้หมด
พอเออแล้วกด ready ถ้าพร้อมแล้ว
เอาการ์ดฮิวมาเยอะๆ
ไหนกดเด
เฮ้ยเราเล่นไก่แล้วกัน
เอาการ์ดฮิวมา
กด ready อ่ะกด ready
เรามี chicken พอดี
กับ piggy bank เอามาเยอะๆเลย
อ่ะ โอเคได้ได้ได้
ทีนี้ก็
chicken อะไรเนี่ย
ทีนี้แค่รอคนอื่นกด ready ตาม และความ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
และความชิบหายวายวอดก็จะไปรออยู่ในนั้น
เราจะมาใส่ป่วนนะคะ สักครู่เราขออนุญาตเอาการ์ดป่วนของเราไป
มีความโหดอยู่ในนี้แน่นอน
มันต้องมีแบบ go away here and there แน่เลย
โอ้ไม่โดนแล้วค่ะ อย่างเราอ่ะเดี๋ยวเจอ โอ้ my friend อ่ะใบแรก
ไม่ ไม่เอา oh my friend
I can live I can fly
เราเป็นสายที่แบบว่าเราไม่เน้นสู้ เราจะเน้นกวนชาวบ้านนะคะ
ต้องมี exchange
อย่าเหลือใครเลือดการ์ดอยู่เนี่ย
เอาไป ลุย
เดี๋ยว
โอ้ทำไมมีไก่กับไก่กับเป็ด
น่ารักไหมล่ะ
ไก่กับเป็ดทำไมมา
เปิด
โอ้
โอ้ยเป็นคนแรกเลยดีจัง
เขาเป็นนกนางนวลนะ
เปิดมา
สวัสดีค่ะ
เป็ด
ชื่อชิคเก้นนะคะ
ไก่ ไก่ได้เลือกก่อนด้วย ไก่โยนได้สาม
ชิคเก้นมาถึงดอกเลย
ไก่ได้หนึ่ง โยนยังไงอ่ะ
ก็กด A move กด move แล้วก็ทอยเต๋าไป
เออ ได้สองเย่
โอลิโนเทิร์นสาม
เออสาม
ไก่จะสอย
ไปตัวละ
มาตี
โนเนม
เฮ้ย
เป็ด
นะคะ
บวกเลยเหรอ
โอลิโนเทิร์น
เออโดนต่อย
เออ เฮ้ยโอ้
อ๋อ
เออ
หลบไม่ได้หรอก
เป็ด ไอ้บ้าเป็ด
ห้าห้าโซล่าห้า
เออได้ก็ดวง
ดีเฟน
อ้
ดีมาก
เอาเลยโซล่าเอาเลยเอาเลยเออ
ายาก
โอ้โห
เรียบร้อยตายห่าน
ยังไม่ตาย
โซล่าทำไมกากอย่างนี้ เออ
นายตีญาติเราทำไม
เออ
เราไม่ได้ตั้งใจ
ก๊อกสอง
เราเสียใจ เราจะฆ่าโนนิน
เลือดเราจะหมดเลยนะ
มอง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโซล่าตายโซล่า
โอ้ยดูเถิดมา
ต้องอีลูดแล้วล่ะ
อ้าว
โอ้โห
ยังยัง
ดวงติดลบมาก
โอ้ดวงติดลบคูณสอง
เราเป็นฝ่ายลอย
ย่อหก
โอ้โห
ไปทางนี้เออ
นั่นไง เอ้ยเหลือแค่หัวจะก็ไปต่อได้แล้วดอ
โอ้โห
มาเจอมาเจอ
ไม่อย่าตีเรา
ยังไปต่อได้อีกเหรอ
เอ้
ไม่
ยเพื่อนดวงดาวอันแสนจะสดใสดอ
ติดลบชนะ
เออหนึ่งเออ
อ่า
เอาแล้วเออ
เรียบร้อย
ดอ
สอง เออเอาโซล่าหายยิบหายโซล่า
ขอบคุณค่ะ เอาตีเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ โอ้ย
กับเป็ดกับเป็ดสู้กัน
ตกนางนวลนะ
ดรอปอีกแล้ว
นกนางนวลเฉย ไปทางนี้ดีกว่า เย้ อะไรวะโซล่า
จะ จะคืนชีพยังไงเนี่ยตั้งหกไอ้บ้าเอ้ย
อ่า
คือที่ไม่ได้หกเหรอ
นี่แหละคนเลือดเยอะ
เออ หวัดดีโจนาธาน
ตำ โอ้โห
บวกไปบวกไปโกโก้
โอ้โหอย่างขี้โม้อ่ะ
โอ้มีการสู้กับบอทด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เก็บวินไง
ตี
คือเกมนี้มันมีชนะสองแบบคือเก็บดาวกับเก็บวินอะ
กลับบ้าน
โอ้เหลือเหลือห้าก็ยังเยอะอยู่ดีวะเออ
โซล่าฟื้นให้ได้ห้า ห้าแล้วโซล่าเออสี่โอ้โห เออเรียบร้อย
มาสี่แล้วจ้า
จะได้เกิดเมื่อไหร่เนี่ย
ต้องตามไปตีไก่แล้วล่ะอย่างนี้
ไม่อย่าตีเรา
บวก
ไป
เปิดการ์ดในตำนานไม่มีการ์ดให้เปิดสักตัวเลย จ้า
โอ้โห
โอ้โหบอกเลยนี่มันมากับดวง
โอ้โห
ไอ้นี่มันมากับ
โอ้ตาย
มีแต่คนแกล้งโจนาธานอ่ะ
ดวง
จ้า
โอ้ดูมันถอยหกติดกันสองรอบ
อือ
จ้าเออ
โอ้โห
ดูมันเสียไอ้หกติดกันสามรอบไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยโซล่า
ไปเจ้าไก่ออกข้างนอกออกข้างนอก
และข้า และข้าก็ยังไม่ได้เกิด
ไม่เราจะเพิ่มเลือด
นี่อยู่วงในเดี๋ยวโดนไล่ตีนะเนี่ย
นี่ไงเจ็ดไป เฮ้ย
สามแล้วนะเออ
วาร์ปแบบพระเอกแฟลช
เราไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวด้วยนะ
มอง
หุยไก่สายบวก
โอ้โห อ้าโอเลียนประเทศจ้าเอื้อ
ห้าห้าโซล่าเร็วบวกไปสามเออโซล่าเอา
ยา
เฮ้ยเออเออ
โอ้
วินวะ
ย
เรียบร้อย
ไก่แกเป็นไข่แล้ว
ตีไงสามเรียบร้อย
โอ้โห
ไก่เป็นฟองโหล
เวิร์บ โอ้ เดินแค่ตาเดียวไอ้บ้า
มาแล้วไก่ไก่สู้กันเออโดน damage ไป
เออ
ห้าฟื้นคืนชีพเลยเหรอ
โอ้ละ
หมอง
โซล่ามาเออ
มา
ถึงเวลาปลดลูกผู้ชาย
ไอ้ห่าเลยใครจะชนะวะ
มา มา มาเลย
โอ้ยดูเถิด
มา
จ้า ไอ้บ้าไอ้แค่หก
เรียบร้อย
ลิฟ
โอ้มันถอยได้หกเราถอยได้หนึ่งคืออะไรวะ โคตรโคตรขี้โม้อะไรนี่
มันจะมาตี
มันตี เออโอ้กระดาษกับบอส
มันติดลบอย่าไปตีเลย
ไป สู้สู้ไปสู้ไปนั่นแหละเออ
หัว เหลือแต่คาถาต้น
นี่
กลับมาเหลือแต่คาถาต้นไม้แล้ว
เดี๋ยวเราลาดไก่อ้าว
ไก่น้อยไก่น้อยไก่น้อย
หลบได้
ไก่น้อยกับเป็ด
ไม่ดีกว่า เย่
ไม่บวกกับเราเหรอ
ทำไมค่ะเรารักษาชีวิตดีกว่า
โอ้โหดู
มา
แล้วมันถอยได้แต่หกคืออะไรวะ
ตามมาบวกถึงที่ เออ
เออเริ่มเปลี่ยนเป็นสามแล้วเออ
โอ้เลเวลสองแล้วอ่ะ
ดูไอ้หมอนี่มันใช้ตัวละครเริ่มต้นเลยดู กลับบ้าน
เฮ้ยใครเขาโหดนะ
กลับบ้านเฮาดีกว่า
เฮ้ยจริงๆใครโหดนะ
เพราะว่า status มันบวกหนึ่งแล้วเลือดก็ตั้งห้า
กลับบ้านเรารักรออยู่
แต่มัน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มันดอหกเต็มเต็มเลยหกอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวรอ รอโจนาธาน
ยาสี่เอาโซล่ามา
เวลสามนะ
อีกแล้วล่ะ
อีกแล้ว
อ้าว ลูก
กัน
การต่อสู้
ผู้ชายตัวจริง
เวทมนต์
ลูก
เออ
โอ้
ลูกเต๋า
เออเออ
เออ
เอาไป
มามาเออ
เอ อ
เฮ้ย
ไม่ตายด้วยนะ ไปไหนดีไปไปข้างนอกก็ไม่ดี
อย่า ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปข้างบนออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกเลย อืออย่างนั้นแหละ
ไป ไป
อยู่วงนอกเลยอะโซล่าอยู่วงนอกเลยอะ
หนีมีการหนี มีการหนีเกิดขึ้น
หนีหนีหวดว่าท่านหลาย
เอามาตีเราทำไมเนี่ย
เราอยากเข้าบ้าน
เออเออบวก
โอ้โห
เออยังไงยังไง
เราไม่เข้า
โอ้โห
เอ
โอ้โหไม่ได้เข้าจริงด้วยอ่ะ
อเรียบร้อยลงไปซุด ลงไปซุดเลย มาแล้วไก่เดินมาแล้วมา เอาไก่หาย ไก่หายนะ เยอะเออ พี่
มันวินมันวินได้ตลอดเลย
คุณครูจะ ฆ่าเผ่าพันธุ์โจนาธาน
ไก่ไก่หาย
ตื่นจ้า
หนีละ
หนีไปไหนเจ้าเป็ดน้อยมานี่อือ
อ้าว
อ๋อล็อกบ้าน
โอ้สามดาวแล้วอ่ะ
โอ้โหสามดาวแล้วอ่ะ
เออ
ไอ ไปไหนดี
ไม่เป็นไรค่ะบ้านเราอีกสองตา
โซล่าไปเร็วโซล่าเร็ว
อืมเราเดินนอกก่อนดีกว่า
เออเดินอ้อมเหรอ
เก็บการ์ด
เอาการ์ดอีกแล้ว
โอ้โห
นกยูงนกยูงนกยูงไก่ไก่เป็ดเป็ดเป็ด
เอาดาวไปกว่าแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เราเก็บวิน
เป็ด
อ๋อ เออวะเราเราลืม อิ เอะ
โจนาธานต้องวินเท่านั้นมันตายง่ายเดี๋ยวเสียดาว
มาเหยียบการ์ดที่เราวางไว้สิ
เฮ้ย
เออ
ย่า
พี่ตีไก่กันเนาะ
มา ย่าเออ
ไม่นะญาติเรา ไม่นะ
เจ้าไก่ตายไปซะ
มัน teleport ย้อนกลับ
โหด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 
นะ
ตีโยนไปหก
โอ้
อ่ะ
เรา
ต้อง
บวกกันแล้ว
อย่าใบ
ขอเข้าบ้านนะอย่าอย่าตีเราแรงอุ๊ย
บวกกันแล้ว เออหือเจ็ดเลยเออหน้าสั่น
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อย่าโกรธกันนะ
เออแกเป็นไข่เลยเออ
ขอคืนบ้าง
อย่ามา
ใช้การ์ดเพิ่มเลือดเข้ามา
เฮ้ยย่าหกเออคลิก
โหทำไมทอยลูกเต๋าได้
ห้าเรียบร้อย
อืม
แต้มเยอะจังเลย
ทำไมดวงมันดีตลอดเลยมันได้ <laughs> มันได้
กรรม
สูงสูงรัวๆเลยนะเนี่ย
มา หนึ่งอ่าเรียบร้อย
เงียบ ไปไหนดีเข้ากันในดีกว่า
โซล่ามาทางเราดีกว่ามาทางเราดีกว่าเอาเข้าบ้านเด้
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เก็บวินจาน
ทำไมทำแบบเนี้ย อย่านะ
อาจารย์
บวกเลยบวกเลยสามเอออะไรนี่เออ
อ๋อ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เออ
โดน
อาจารย์เอือ
เออเออ
นี่ไงคนจริงต้องอีเว
โอ้โซล่าตายเลยเพื่อนทำไมคอไปอยู่ในกระถางต้นไม้อย่างนั้นน่ะ
เหลือเป็นก็
เอ้าแบ็คแพ็กก็มา
อืม สบายดี
สบายดีอ่ะดีแล้วดีแล้วดี ยังไงบ้างเจ้าไก่น้อย โอ้โห
เราจะลอยเอาหัว
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
ทำไมมาลอยเท่านั้น
อีเวด อีเวดอีเวดเลย
เออ
จัดเรียก
เออ เรียบร้อยเหลือแต่กระถางต้นไม้
วงวาน
ยัดท่า เก็บดาวดีกว่า
จ้า สอง
เราจะหนีละ แถวนี้อันตราย
เมื่อไหร่จะได้เกิดเนี่ยต้นหกด้วย
ใส่การ์ดก่อนได้หมดถ้าสดชื่น
เย้
เออ
ต้องตี
หายละ
ไปเลยบวก
แล้วล่ะ
ปั๊บ
นี่เจอพลังโจนาธานอ้าวไม่ตายด้วยเนี่ย
ห้าเออสี่เออ เออสาม เออห้าเออ
เป็นไร
โอ้โหแต่ละคนมีความสตรอง
ไปแหละ
โอ้โหไกลเลยอ่ะ
ปูด
อุ้ยแล้วบอสเกิดแล้วด้วยนะ
ไป
<laughs>
ที่ไง
ฟืบเออเกิดแล้ว
โอ้โซลาฟื้นมานี่โอ้บวก
อุ้ย
First blood first blood
เจ็ด ด้วย อืมแปด
เรา ยังไงก็ไม่รอดอ่ะอื้อหือ
เออหือมาใจมาไหมใจมา
ขอขอความเห็นใจ
ลิ้น
ใจมาเออสี่โอ้เรียบร้อยน็อกเอาท์ไปแล้ว
ยังไงก็ไม่รอด
อืมเก็บดาวเนาะ ยังไม่ใช้ดีกว่า หวง
เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ใช้เป็นที่ระลึก ฉันจะบินบินไปย่อ
คูสิบหก
โอ้โหคูณสิบหก
ลูกเต๋ามัน
<laughs> เรียบร้อย
ลูกเต๋ามันจะเยอะไปไหน
เฮ้ยได้เวลาไล่ตีแล้ว
อืม
โซละ
มาเลยมาเลย โซล่าไป
ร้อยอ่ะ
เอ
ฮิวแน่เลย
อการ์ดเอ
นั่นไง
อ สี่เออบวกกันเลยบวกกันเลย
ไม่
บอสนะ
อ้าวไม่บวกเฉย
ตกบอสนะ
การ์ดอ้าวการ์ดไม่มาย่านี่ไง นี่คลิกไปทีนึงเออ
จัก การดเยอะไปแล้วเว้ย
ทิ้งบ้าง
โซล่าไปทิ้งทิ้งการ์ดไปทิ้งการ์ดไปโซล่าเออ
มา
เออ
นั่นแหละบวกเฉยปั๊บ
อุ้ย เดี๋ยวเจอโจนาธานทอยเจ็ด เอา
เออห้าหก
หกไหมล่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยหนึ่ง
กระจอกหลบได้
โคตรโหด
ได้ไปเดิมกลับมา หนีดีกว่า
ซาวเพลงนี่โคตรชิลอ่ะ
เพลงไก่
เฮ้ย มาอย่า
บูดเยอะเป็น
ดูไม่เข้ากับด่านชอบคน
บูดเยอะเป็นบ้าเลย
เออ
เออไปไหนดิไปทางไหนดิ
โซล่าไป ตามฉันมาเพื่อนตามฉันมา
อืม
ฮะไปพอ ไม่พอตัวนี้โอเค
อุ้ยมากระจุกกันตรง
ไม่นะอย่า
ทิ้งการ์ดเลยทิ้ง
นี้
ตีเรา
การ์ดเลยเพื่อนทิ้งการ์ดเลย
ใช้การ์ดไม่ได้อีกเซ็งเลย
กระจุกกันอยู่ข้างนอกเนี่ยคืออะไร โอ้โหหกหก damage เออเรียบร้อย
อ่ะ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวเจอเจ็ดนะ เอา
เออ
เฮ้ย
เอ
อื
อ
ม
เอาเอาเอายังไงยังไงโอ้โหไปไกลเลยคราวนี้
เรียบร้อยแจกบอส
ฝากเอาไว้
ที่เราต้องมีความหวัง
นี่ไงโอ้โห
โอ้โห หลบบอสได้อ่ะสุดยอด
เฮ้ย นี่ไง
Amazing
มูฟอัพ ยาเออ
เสียเยอะเลย
ตัวละแมว
เอ้ยไม่
เออไม่ต้องถึง
อืมโซโคส
ถึงอีกอ่ะ
โซละสู้สู้โซละสู้ตายโซละไว้ลายขับกวางชนตู้
โซโคสมาก
มา
ๆที่ผายละ
จะได้
โอ้ยเซ็งเลย
ไม่น่าเลือดเก็บวินเลย
โอ้ย
เมื่อไหร่
แล้วก็
เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
โดนบอสค่ะเสียใจจัง
นี่ไง มามามาหกห้าเออ
ไม่
เออเหอะเออเหอะโอ้ย
ไม่
ลงไปนอนกับพื้น
จำใดใครก่อนะคะ เราไปละ เอา
กำนั้นย้ำตามสนองใช่ไหม
โอ้ย ย้อนไล่โซโซละนะเนี่ย
อย่า
อ๋อ
สามเยสโอเค
โอ้คุณครูสี่ดาวแล้ว
ดวงมันจะ
อีกดาวเดียวจะชนะแล้วน่ะ
yes
ไปไหนดีเนี่ยชีวิต
ไปเลยโซล่าไปเลยจะไปไหนก็ไปเพื่อน
ไม่ได้เก็บดาวโถ่
มาโซละมา
เอ้ยเป็นการต่อสู้ที่ดุดันมาก เดี๋ยว ปึ๊บ อ๋อ
ลงบอส
ไปตีบอสบ้าง
เอาบอสบอสมา
คนจริงนะคะคนจริง
อู้
มา
อู้ อู
ความดุดันที่แท้จริงนี่ไงเออ
้ ห้า confirm evade เลย
จ้านี่ไง
มัน
เอ้ยไม่ evade อ่ะเพราะเมื่อกี้ยังไงก็ทอยห้า
เออ
confirm
มันกดไม่เป็นไง
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เออ เราต้องสู้แบบลูกผู้ชาย
โซละโซละอยู่ช่องไหนช่องการ์ดใช่ไหมพอดีเลย
<laughs> ร่างกายต้องการปะทะ
มีเรามีเราสองดาวอยู่คนเดียวมันคืออะไรวะ
ใช่ ไปเลยไปเลยบวกบวก
เราเรารักโซละ
ชิบหายแล้ว
บวกเลยบวกเลยสู้สู้โซล่าให้ได้
บวกสาม
นี่ไงหก
อืม
โซล่ามา
เอ้ยอาร์ต
สู้ผู้ชายเออ
เอื้อ
โซล่ามา
อุ้ย
อ้า
โอ้
อุ้ย ยังไงจะรอดต้องถอยห้าเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ตาไก่นะคะ
ไปเลยเจ้าไก่น้อย
ไก่กลับเข้าไปในนี้ดีกว่า
เนี่ย
ไก่ไปเอาการ์ดด้วย
ไก่ได้การ์ดที่จะริบการ์ดทุกคนและเปลี่ยนเป็นดาวนะคะ
มา มา
โอ
เพื่อ้ ดีไง
ระเบิดตัวตายวะ
เออ ดีไง
โอ้
คือแม่
มันชนะบอส
เฮ้ ยฆ่าบอลแล้วเว้ยสุดยอด
ยังโหด
ดวงมันจะดีไปไหนวะ
คุณครูดวงดีมากเลยอะ
บอกแล้วมันเอาตีตะฆ่าคนอื่นได้
แหมโจนาธานเราฝึกมาดี เป็นไงล่ะ
กระเป็ดน้อยตายไปซะ
เฮ้ยไม่ถึงด้วยนะ กำยังไงดี
โอ้ยเก้าอี้เก้าอี้จะร่วงใช่ไหม
อะไรจะมาสอยเราเหรอ
ใช่แล้ว
มอง
เอาโซล่าดีกว่า
เหลือแค่นี้จะเอา
โอ้โห
โอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้เออสามเอ้
เออ
กำไม่
ย เรียบร้อย
อ้าว <laughs> งงเลย <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อโดนแอร์เลดพอดี
ในฐานะมัดไรเดอร์คนหนึ่ง
อ๋อ
แคนเซิลย่อ เฮ้ย
ครูมันได้วินไปแปดไปในช่วงพริบตามันคืออะไรวะ โดน
หืม
โดนไก่ฆ่าตายแน่
โดนไก่
ไปเลยเออตบไก่แล้วตบแล้วตบไก่ห้าห้าห้าเอ้
แน่นอน เรียบร้อย
เอือ
ย เหลือแต่คอคืออะไร
จะถึงบ้านอยู่แล้ว
ไปกลายเป็นวิญญาณกระถางต้นไม้ไปแล้วโอ้โหของขวัญเต็มไปหม้ดเลย
โอ ย
เออ
คืนความสุข
ให้ประชาชน
ย่า
ชิบหายแล้ว
บวก มา
ชิบหายแล้ว
เฮ้อ
เรา
เออ
เจ็ด
เฮ้ยนี่ไง
โอ้
หุยห้าดาวแล้วว่า
อ่าเรียบร้อย
โอ้โหฟื้นเลยแฮะ
ความหวังของมวลหมู่บ้าน
เมื่อไหร่เราจะได้สี่ดาวกับเขาสักที อีกหนึ่งวินเอง
เราเราเราไปเติมเลือดดีกว่า
เติมเลือดเลยนะ
โอ้โห
ไป
แต่เราก็โดน
โดนไล่แน่นอนอ่ะ
มา เฮ้ย เออ
โอ้โห
มันถอยหกอะไรบ่อยๆวะ
เฮ้ยโซล่าไป โชว์ความเป็นลูกผู้ชายหน่อย
ไม่ไม่ถึงอ่ะ
โชว์ความเป็นอลิซาเบธในเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยสงสัยตาหน้าเราต้องเล่นสตาร์เบดแล้วอะ
ทำไมเป็นอลิซาเบธ
ก
เราต้องงัดไม้ตายเรามาใช้ละ
เฮือ สองเฮือ
ถึง
โซล่าไป
ไปไหนดี
ไป
ำตีไก่
ขึ้น
ทางธง
ตีไก่
ขึ้นลง
ตีไก่
ตีไก่ไหมโซล่าตีไก่ไหมแขนแขน
ขึ้นขึ้น
เอ
เออบวกบว้กบวกเออ
ย บ้านเราอยู่ไกลเออ
นั่นแหละไปเออ เสร็จเออ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ต่อยไปวันพระไปทีหนึ่ง
เออไม่เอาแล้วล่ะเก็บวินเนี่ยเอ้ย
เก็บวินด้วยนะเออ
มาไก่
เออเออ
เออ
เรียบร้อย
ตาย
ยากเรา
อุ้ยเราจะได้เข้าบ้านสักที
แป๊บ
มาเราจะแก้แค้นแล้ว
อืมการล้างแค้นของเจ้าไก่
เดี๋ยวไอ้หัวขาดเดี๋ยวจะตายคนแรกเลย
จับ
อีหัวขาดเลยนะ
<laughs>
โซล่าเต็มตัวตายเลยเพื่อนดูท่าทางชะตากรรมนายจะไม่ไม่พ้นนั่นไง เออ
ไม่ไม่ตีเราแบบสายพันธุ์เดียวกัน
เลือดเหลือหนึ่ง
สายพันธุ์เดียวกันเฉย
ในพันเดียวกัน
ไก่กับเป็ด
บ้านคุณครูอยู่ตรงหน้า ตีเราไหม ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวการคะแนนแล้วหนีด้วยนะ
โอ้ไม่ดาวก็มา
โอ้
เออ
เอ้ยยังไม่ผ่านมันยังไม่ผ่านเอ
ไก่ต้อ้งเก็บสองร้อย
ย โค
โอ้ย
มาเดมาเด
สตาร์กรรมนี้แก
เจ็บเจ็บ
อ้า
เอา
ปวด
เฮือ เอื้อ เฮ้ย
โอ้
ย่าอ้วก
เอื้อเรียบร้อยไป
เราจะมาเป็นใส่ลอยนะคะ ไปลอยเลยค่ะไปเอาเลย
ไม่เรา
เอาไม่เอา
เราเก็บดาวแล้วเราตีใครไม่รอดเลย
มาโอ้ย
โอ้อดลอย
นี่ไงสองเอื้อ มาบอสบอสบอกเอื้อ
เวท
ไปเลยไอ้นุ่ม ความหวังของหมู่บ้าน
โอ้ยเกลียดการ์ดไปนะ
โอ
อย่า
้
ไม่นะอย่ามาใกล้หนู
<laughs> ว้า ไอ้เออ
อืมเนี่ยจะเก็บวินหรือเก็บสตาร์ก็ได้หมดเลยอะอย่างโหด
มาครู
จะเอาเหรอ
เอาเออ
จัดไป
โอ้โห
จัดไป
เออ
โหเรียบร้อย
เออ ท่านหนึ่งเนี่ยหลบไม่ได้
เกมพลิกกันเลยทีเดียว
ตายเลยน็อกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปสอย สอยหัวขาดทีหลัง
น็อกเลยโซละ ต่อยหัวขาดทีหลัง
<laughs> ไม่ถึง
เรากำลังกระดึบกระดึบไป
เออหือบวกไป ยังไงชนะไหมเออเหอไม่มีแนวโน้มเรื่องที่ว่าจะรอด
ไม่
ไม่
สามเออ
ตื่นด้วย
ตื่น
ตายแบบ
โอ้
อุ้ยเขาห้าดาวกันหมดแล้วอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าต้องทอยหกไม่ก็ห้าถึงจะเดินถึงอ่ะ
ความดุดันมากเกมนี้
สาม
ไล่มาเรื่อย
เฮ้ยนี่ไงเออ
ไม่ตื่นอืม
เตรียม achievement unlock
โอ้
ๆโอ้ดูเดินหนีด้วย
โซละจังโซละจังโซละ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 โซ
เฮ้ยถึง
ละจัง
ไปเลยไปสอยเลย
เรียบร้อย ไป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 บ้านนู้น
ไปบ้านนู้นด้วยนะ
เราต้องไล่โซล่า
จะตื่นไหม
เฮ้ยเอ้ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ตื่น <laughs> ปึ๊บ
เดี๋ยวจะไปตุยตูดเขา เอ๊ะจอดบ้านนี้ดีเห
เฮ้ยเข้าบ้านไม่ได้
ไม
รอ
่
ไปต่อ
จอดบ้านนี้ดีเหรอ
ก็ออกวงนอกแล้วอะ เซ็งเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามไป
<laughs> เดี๋ยว
อุ้ยเราจะตายอีกแล้ว
โอ้ดี
อุ้ย ดาวสองร้อยแล้วอะ
นี่
เฮ้ย เออ
มันตื่นสักที
ในที่สุดคุณครูก็ฟื้น
กว่าจะฟื้นได้ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซากตายซ้อนตายซ่อนเงื่อน
หนีเรื่อย
มาเลย โอ้โหเจ็บ
ๆถึงแล้วว่ะอ๋อยังอีกตาหนึ่ง
มา อย่า
โอ้โห
อีกแล้วเหรอ
ดีไง อ่า
ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
มา อย่า
ลิฟต์ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้
โห
ดับเบิล
ฮือ
ว่าแต่มันต่อไม่ได้หรือต่อกรไม่ได้
ตีไม่ตีไม่ตายแกตายโอ้โห
เอา
เออ
ตีตายด้วยโอ้
กำ
เรียบร้อย
เซ็งเลย
จับ
เปลืองจัง
ไปไหนดีวะไปไหนดีวะ
โซล่าไปทางนู้นนู้นนู้นบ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 น
บนก็ไม่ ขอเสียน้อยๆเสียน้อยๆเออ
ไม่นะโซลาจะเข้าบ้านแล้ว
เอ้ย เอ
อ่
กำ
อ
าลิฟต์แล้วจี
ไม่ถึง
จี
ไป
นั่นการ์ด
เออ
โหการเรียกบอส
มาอย่าเชื่อ
มันจบลงแล้วถึงได้หนึ่งก็ชนะ
เอ
โ
อ่
อ
ห
า
ติ๊กมากอ่ะ
เลยโซล่า
พลิกเกมตรงที่ว่าชนะคุณครู
ปล้นตังมาหมดเลย
ขโมยมาหมดไอ้เลวไอ้ชั่ว เฮ้ย
เจ้าคนร้ายกาจ
เจ้าปีศาจ เออโบนัส เออ ได้ผลส้มมาคืออะไรผลส้มสองผล
เอาไว้ไปซื้อของค่ะ
ผลส้ม